นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี เปิดเผยความคืบหน้าการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ว่าใกล้เสร็จสมบูรณ์เกือบ 100% อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของตน แต่คาดว่าจะใช้เวลาไม่นาน เมื่อถูกถามถึงการเปิดตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายอนุทินระบุว่าขอให้ขั้นตอนทุกอย่างเรียบร้อยก่อนส่วนนโยบายการเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นที่ถกเถียงอยู่ในขณะนี้นั้น ยังไม่สามารถสั่งการได้ในขณะนี้ เพราะยังถือว่าอยู่ภายใต้รัฐบาลปัจจุบัน การดำเนินการในเรื่องนี้จะต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ของตนได้เข้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการก่อน แม้จะรับทราบกระแสคัดค้านจากกองทัพที่กังวลเรื่องการส่งเสริมการพนันและสแกมเมอร์ แต่ยืนยันว่าการเปิดด่านไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ทันที เพราะมีข้อตกลงต่างๆมากมายในทางปฏิบัติ พันตำรวจโทเชน กาญจนาปัตย์ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ในฐานะโฆษกกรมราชทัณฑ์ เปิดเผยกรณีการควบคุมตัวนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ภายในเรือนจำกลางคลองเปรม เป็นคืนที่ 3 ว่า เบื้องต้นได้รับรายงาน การนอนหลับยังคงปกติ ไม่มีอาการเครียด สามารถรับประทานอาหารได้ครบทุกมื้อ แต่พบว่ามีความดันขึ้นสูงมากกว่าปกติ และนำยาประจำตัวเข้ามารับประทานเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรน่ากังวล ส่วนการอยู่กับผู้ต้องขังอื่นทราบว่าได้พูดคุยตามปกติทั่วไป ไม่มีการเก็บตัวแต่อย่างใด ส่วนนายทักษิณอยู่แดนกักโรคโควิด-19 ระยะเวลา 5 วัน ตามมาตรการเรือนจำ จากนั้นค่อยพิจารณาจำแนกผู้ต้องขังย้ายแดนตามความเหมาะสม อย่างไรก็ตามที่มีกระแสข่าวเรื่องการพิจารณาช่วยงานสาธารณะของเรือนจำนั้น มีขั้นตอนระเบียบเรื่องการเขียนโครงการฝึกทักษะความสามารถ และใช้ระยะเวลามากกว่า 30 วัน ทำให้ช่วงแรกนายทักษิณยังคงอยู่ในเรือนจำไปก่อน นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.เปิดเผยกรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย นางสาวแพทองธารชินวัตรว่าฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง ว่าไม่มีผลโดยตรงให้พ้นจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย โดยชี้แจงว่าการพ้นจากตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคมี2กรณี คือถูกกรรมการจริยธรรมของพรรคขับออก หรือมีคำพิพากษาของศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถือเป็นคนละส่วนกัน อีกทั้งกกต.ไม่มีอำนาจก้าวก่ายเรื่องภายในของพรรคการเมือง การจะเกิดผลใดๆจึงขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมการบริหารพรรค หรือจนกว่าเรื่องจะไปถึงชั้นศาลฎีกา